มาแล้วครับรถเร็วที่171นะครับกรุงเทพสุไหงโกลกครับ ช้าอยู่7 นาทีนะครับ ทำเวลาดีมากเลยครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีราชบุรีผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรีโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงจากรถให้ถูกต้องและครบถ้วนนะครับ
ขึ้นแต่
ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่ 1 เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่171รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพไปทางสถานีสุไหงโกลกครับ
ตู้นอนแอร์กันนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ FC คนบ้ารถไฟนะครับ คลิปนี้อยู่กันที่สถานีรถไฟราชบุรีนะครับ เมื่อสักครู่นะครับก็เห็นความเปลี่ยนแปลงนะครับมี การวางรางนะครับมาถึงตรงหน้าสถานีแล้วนะครับ ข้างหน้านะครับรถเร็วที่171นะครับกรุงเทพสุไหงโกลกนะครับ วันนี้ขบวนรถก็ดูโล่งๆนะครับสบายๆนะครับ
สำหรับขบวนรถเร็วขบวนที่171เมื่อออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีเพชรบุรีและสถานีหัวหินเป็นสถานีต่อไปครับ
โอ้วันนี้ไม่ค่อยมีผู้โดยสารนะครับก๋วยเตี๋ยวก็เหลือเพียบเลยครับ แดดร้อนจริงครับวันนี้ครับโอ้ เนี่ยครับที่บอกไปเมื่อสักครู่นะครับ เดี๋ยวข้างๆรางข้างหน้านะครับที่มีคนยืนอยู่นะครับตรงนั้นจะมีอีก หนึ่งรางนะครับ แล้วก็ทางฝั่งทางนู้นนะครับที่รถวิ่งนะครับตรงนั้นจะมีรางหนึ่งรางนะครับ ที่ราชบุรีนี่ทั้งหมดน่าจะ4รางนะครับจากที่ดูแนว ของชานชาลาที่ก่อสร้างขึ้นมานะครับ ครับเดี๋ยว เราไปรอชมขบวน251นะครับน่าจะมาเป็นขบวนต่อไปนะครับ <laughs> ขอกลับบ้านแล้วครับพี่ครับผมโชคดีครับ ธรรมดาที่251นะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีราชบุรีผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรีโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงจากรถให้ถูกต้องและครบถ้วนนะครับ
ขามเทศครับ <laughs> ฝักเบลเลอร์เลยครับ
ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่1เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่251รับส่งผู้โดยสารจากสถานีธนบุรีไปทางสถานีประจวบคีรีขันธ์ครับ
เหมือนจะมาก่อนเวลานิดนึงนะครับ มาถึง 15:35 น.นะครับ น่าจะออก 15:40 นะครับ โล่งโจ้งเลยนะครับบนกระบวนนะครับ <laughs> ขนาดวันเสาร์แล้วครับเนี่ย สงสัยจะรอเวลานะครับ ครับได้เวลาแล้วครับ
สำหรับขบวนรถธรรมดาขบวนที่ 251 เมื่อออกจากสถานีราชบุรีไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีบ้านคูบัว สถานีบ่อตะคอป้ายหยุดรถบ้านป่าไก่ และสถานีปากท่อเป็นสถานีต่อไปครับ
ถึงประจวบประมาณ2 ทุ่มนะครับ ไปครับเดินทางต่อนะครับ โอ้โหโล่งจริงครับ ถ้าไม่มีผู้โดยสารเลยนะครับวันนี้ ครับ 15:54 น.นะครับตอนนี้ ขบวนรถธรรมดานะครับที่254หลังสวนธนบุรีจะเข้าจอดนะครับ เมื่อสักครู่ออกจากบ้านครูบัวมานะครับล่าช้าอยู่13 นาทีนะครับ เอาละครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีราชบุรี ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรีโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงจากรถให้ถูกต้องและครบถ้วนนะครับ
มีสินค้าลงนะครับ
ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่ 1 เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่ 254 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีหลังสวนปลายทางสถานีธนบุรีครับ
<laughs> เรียบร้อยนะครับ ออกเลยหรือเปล่า
ขบวนรถธรรมดาขบวนที่ 254 เมื่อออกจากสถานีราชบุรีไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่ป้ายหยุดรถสะพานจุฬาลงกรณ์ สถานีบ้านกล้วย สถานีเจ็ดเสมียนและสถานีโพธารามเป็นสถานีต่อไป
โอ้โห โล่งเหมือน251เลยนะครับ โอ้วิ่งกันให้วุ่นไปหมดเลยนะครับตอนนี้ครับ เร่งก่อสร้างกันน่าดูเลยครับ มาชมกันต่อนะครับ 16:45 น.นะครับ ตอนนี้รถด่วนพิเศษทักษิณรัฐที่ 31 นะครับเคลื่อนขบวนเข้ามาจอดนะครับ ทำเวลาดีนะครับช้าแค่7 นาทีนะครับ โอ้โห ยังไม่ยอมจอดนะครับ ไม่รู้ว่าตรงหัวจะเลย ป้ายหยุดหรือเปล่านะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีราชบุรีผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรีโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงจากรถให้ถูกต้องและครบถ้วนนะครับ ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่1เป็นขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณารักษ์ขบวนที่31รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีชุมทางหาดใหญ่ครับ
กรุงเทพชุมทางหาดใหญ่นะครับ ยังไม่ออกนะครับยังไม่ได้เวลานะครับ
สำหรับขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณารักษ์ขบวนที่31เมื่อออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีเพชรบุรีและสถานีหัวหินเป็นสถานีต่อไปครับ
ครับคันสุดท้ายนะครับ ครับแต่คลิปนี้จากกันไปก่อนนะครับขอบคุณเพื่อนๆ FC นะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้พบกันในโอกาสต่อไปครับสวัสดีครับ